สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลสเต็ปนะครับเป็นฟุตบอลสเต็ป2ในวันอังคารที่ 18 มกราคม 2565 นะครับ โดยในช่องนี้นะครับก็วิเคราะห์บอลเด็ดไว้ให้อยู่ 2 คู่นะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่ไม่มีที่ลง ก็สามารถคลิกลิงก์ที่ตรงคอมเมนต์ได้เลยนะครับปักหมุดไว้ให้แล้วครับ คู่แรกนะครับจะเป็นบอลตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างกาเซียนเทปนะครับกับมาลัตยาสปอร์นะครับคู่นี้เตะเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับโดยทางกาเซียนเทปเองนะครับก็อยู่อันดับ 9 ของตารางนะครับ6นัดล่าสุดชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 ส่วนทีมเยือนนะครับมาลัตยานะครับอยู่อันดับที่ 20 ของตาราง 6 นัดล่าสุดฟอร์มไม่ดีเลยนะครับ ไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอแค่1นะครับแพ้ 5 นัดนะครับจาก 6 นัดล่าสุดสถิติการเจอกันนะครับ6นัดนะครับมาลัตยาชนะ 2 กาเซียนเทปชนะ 1ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นเสมอกันถึง 3 นัดเลยนะครับ แต่ในวันนี้นะครับสถิติการเล่นในบ้านของกาเซียนเทปนะครับ ทั้งหมดเนี่ยจะมี 10 นัดด้วยการชนะ 8 เสมอ 2 ไม่แพ้ใครยิง 21 เสีย 8 เท่านั้นเองกาเซียนเทปฤดูกาลนี้เล่นในบ้านดุมากๆนะครับส่วนทีมเยือนมาลัตยานะครับ10 นัดในการเล่นเกมเยือนเนี่ยชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 7 ยิงแค่ 3 เองนะครับเสีย 11 ประตูวันนี้มาเยือนกาเซียนเทปผมบอกได้เลยว่าสู้กาเซียนเทปไม่ได้นะครับทุกขุมกำลังเลยนะครับก็จัดไปนะครับในคู่แรกผมให้เชียร์กาเซียนเทปไปก่อนนะครับที่ราคาครึ่งลูกบวก 10 นะครับ น้ำจะแห้งนิดนึงนะครับในคู่แรกส่วนในคู่ที่2นะครับจะเป็น บอลสกอตแลนด์พรีเมียร์ชิพนะครับเป็นคู่ระหว่างฮาร์ตนะครับเล่นในบ้านเจอกับเซนต์โจนสโตน โดยในคู่นี้นะครับจะเตะกันในเวลา 2:45 น.นะครับโดยทางฮาร์ตเองอยู่อันดับ 3 ของตาราง 6 นัดล่าสุดชนะ 4 แพ้ 2 ส่วนทีมเยือนอยู่อันดับ 12 ของตาราง 6 นัดล่าสุดไม่ชนะใครเลยนะครับแพ้รวด 6 นัดเลยนะครับ สถิติการเจอกันทั้งหมด 6 นัดนะครับ เซนต์โจนสโตนเคยชนะ 2 นัดนะครับแล้วก็ฮาร์ตเนี่ยชนะ 1 แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเสมอกัน 3 นัดนะครับแต่ฟอร์มปัจจุบันมันประมาณนี้นะครับเชื่อว่าเจ้าบ้านฮาร์ตดูดีกว่ามากทีเดียวเพราะเซนต์โจนสโตนไม่ชนะใครเลยและแพ้รวดหมดเลยนะครับ และสถิติการเล่นในบ้านนะครับของฤดูกาลนี้ของฮาร์ตนะครับก็ 10 นัดชนะ 6 เสมอ 3 แพ้แค่ 1 นะครับยิง 18 เสีย 8 เท่านั้นเอง ส่วนทีมเยือนเซนต์โจนสโตนนะครับ9 นัดนะครับเล่นเกมเยือนชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 5 ยิง 2 ประตูแต่เสีย 8 ประตูเลยนะครับ ผมมองดูนะครับวันนี้มาเยือนฮาร์ตนะครับมีโอกาสโดนค่อนข้างมากนะครับแต่ราคาก็ค่อนข้างบีบเช่นกันนะครับไม่ยอมเปิดครึ่งลูกให้เชียร์นะครับเป็นราคานะครับเจ้าบ้านนะครับฮาร์ตนะครับต่อที่ครึ่งควบลูกนะครับแต่ก็ต้องต่อนะครับเพราะเชื่อว่าเหนือกว่ามากนะครับจากฟอร์มตรงนี้นะครับ ก็จัดไปนะครับเจ้าบ้านต่อครึ่งควบลูกไปครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะให้ทีเด็ดไว้อยู่2คู่นี้ละกันนะครับถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านให้ทีเด็ดผิดพลาดประการใดก็กราบประทานอภัยไว้ตรงนี้เลยนะครับสำหรับนี้ก็ขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับรวยๆเฮงๆทุกท่านครับผมไปก่อนละครับสวัสดีครับ